เดี๋ยวเราไปเดินตลาดกลางคืนกันเนาะ เดี๋ยวเรารอรถก่อนลูก เดี๋ยวรถกำลังมาเป็นอันนี้เป็นวีออสนะ นี่บรรยากาศเนี่ยหน้าโรงแรมนะนี่ริมทะเล
คะ
ครับ
แล้วอยู่ตรงนี้เหรอ
ใช่เนี่ยเดี๋ยวรถกำลังมา ภูมิโบกเลยโบกรถ โบกรถเลยมาแล้ว โอเค ไปขึ้นรถ
เปิด
ครับ ว่าไงครับ
อ๋อ
พอแล้ว
ยังเลย
ขอหน่อย
ไหน อ้าว
ไม่ต้อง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 
นั่งไปอย่างสีฟ้า อันสีฟ้า อันสี
มันหยิบไปหมดแล้วเนี่ย ให้พ่อด้วย มีโรงแรมข้างบนทุกอันเลยเนาะ
มีให้เด็กละมีให้เด็กขับรถด้วย
โอ้ยขับรถเหรอ
ใช่
อ๋อมีที่เด็กขับรถ
จอดนี้ก็ได้มั้ง อ๋อนี่แหละอยู่ข้างหน้านี่แหละ
แต่เดี๋ยวเขาก็หาที่จอดได้เองเราไม่รู้ว่าจอดตรงไหนได้บ้างไงห้ามจอด
มันบอกว่า
ไม่ห้ามขับรถ
เปิดทุ่มหนึ่งแต่จริงก็เปิดแล้วแหละเนี่ย โอเคถึงแล้ว Night Market
อ่า
โอเค thank you
นี่เป็นตาดาด
นี่ฮะ นี่ ด้วยกัน นะตลาด Night Market นะ แต่ส่วนใหญ่ตลาดก็มีพวกเสื้อผ้าพวก ของแห้งกาแฟนะ กาแฟพวกกาแฟซีเซเว่นอะไรพวกเนี้ย จริงที่ไทยก็เขาก็เอาไปขายหมดแล้วนะ
ใช่
แล้วก็เนี่ยพวกของเล่นแบบเหมือนสำเพ็งเนี่ย เยอะแยะเลย
อะไร อะไรนะไหนพูดกับพ่อนี่
อะไรนะ
เอาของเล่น
ไม่เอาหรอกที่บ้านเรามีเยอะแล้วไปะ
ก็มันซื้อมา
โอ้โหบ้านเราของเล่นเยอะมากภูมิ เยอะจนแบบว่าภูมิเล่นไม่หมดอ่ะ ตลาดก็มีแค่เนี้ยสั้นๆ เนี่ยพวกของแห้ง นี่ลูกปัดโอ้โหแม่งเหมือนที่ ไทยเลย โอ้โห จะดมไทยก็มา นี่กินเฮิร์บ
Hello madam. Okay madam.